ทุติยปัพพตสูตร พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนขุนเขาหิมพานต์ที่ทลายกระจัดกระจายไป เหลือก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดอยู่7ก้อน เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือ ขุนเขาหิมพานต์ที่ทลายกระจัดกระจายไปก็ดี ก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด7ก้อนที่เหลืออยู่ก็ดี อย่างไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขุนเขาหิมพานต์ที่ทลายกระจัดกระจายไปนี้แหละมีมากกว่า ส่วนก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด7ก้อนที่เหลืออยู่ มีจำนวนน้อย เมื่อเทียบกับขุนเขาหิมพานต์ที่ทลายกระจัดกระจายไป ก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด7ก้อนที่เหลืออยู่มีจำนวนน้อย ไม่ถึงเศษ1ส่วน100 ไม่ถึงเศษ1ส่วน 1,000 ไม่ถึงเศษ1ส่วน 100,000 ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น ความทุกข์ที่หมดสิ้นไปของบุคคล ผู้เป็นอริยสาวก ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ผู้รู้แจ้งนี้แหละมีมากกว่า ส่วนความทุกข์ที่เหลือมีประมาณน้อย เมื่อเทียบกับกองทุกข์ที่หมดสิ้นไปซึ่งมีในก่อน ความทุกข์ที่ได้รับมากมายใน7อัตภาพมีประมาณน้อย ไม่ถึงเศษ1ส่วน100 ไม่ถึงเศษ1ส่วน 1,000 ไม่ถึงเศษ1ส่วน 100,000 การตรัสรู้ธรรมมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ การได้ธรรมจักษุมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้